ครับกรณีที่ขอศาลฉุกเฉินของกรณีน้องไนท์เชื่อมจิตครับตอนนี้ผลเป็นไงบ้าง แล้วก็เขาจะเข้าพบท่านวันที่สี่ยินดีให้เข้าพบหรือเปล่าท่านรัฐมนตรีครับ
ศาลฉุกเฉิน ทราบจากทางท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับว่าจากการที่เราได้ไปยื่น ขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินครั้งแรกนั้นนะครับยังไม่ได้รับการตอบรับนะครับเพราะว่าศาลจะมีการพิจารณาครั้งต่อไปในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเดือนหน้านะครับดังนั้นเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้นะครับทางกรมนะครับก็จะยื่นคำร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าได้รับคำแนะนำว่าถ้าหากว่าไปยื่นอุทธรณ์นั้นจะเป็นโครงสร้างของศาลคนละศาลกันก็ทำให้คิดว่ายื่นเรื่องเดิมนะครับกลับเข้าไปเพื่อแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของทางพม.เราที่อยากจะให้มีการไต่สวนเป็นกรณีฉุกเฉินนะครับเป็นการเร่งด่วนครับก็เดี๋ยวคงต้องตามดูต่อไปว่าผลการพิจารณาจะเป็นอย่างไรในการยื่นครั้งที่สองนะครับคือวันที่สี่เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นวันที่รัฐมนตรีทุกคนเนี่ยนะครับมีภารกิจสำคัญก็คือการประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับซึ่งแต่ละครั้งที่ประชุมเราก็คาดเดาไม่ได้นะครับว่าจะมีวาระเร่งด่วนหรือว่ามีภารกิจผูกพันอย่างไรบ้างนะครับทั้งนั้นเพื่อปลอดภัยไว้ก่อนนะครับก็ได้ขอให้ทางท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับได้เป็นผู้รับเรื่องนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นผมเองได้เคยชี้แจงตั้งแต่ตอนเข้ามารับตำแหน่งแล้วว่าการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพม.นั้นว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้น ไม่ได้ทำให้ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเด็กไม่ได้ทำให้ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา ดังนั้นผมคิดว่าการที่จะพูดคุยกับรัฐมนตรีนั้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าองค์ความรู้ในมิตินี้ผมเองนะครับไม่เท่ากับนักสหวิชาชีพหรือว่าทางผู้บริหารที่เกี่ยวข้องแน่นอนนะครับประกอบกับการที่มีภารกิจในวันประชุมครม.นั้นก็ถึงได้มอบให้ทางอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้รับเรื่องไว้เบื้องต้นและได้ดำเนินการต่อไปแต่ทางนี้ก็คงต้องรอดูผลการพิจารณาของศาลด้วยประกอบกันนะครับผมได้กำชับทางเจ้าหน้าที่พม.ทุกคนนะครับว่ากฎระเบียบข้อบังคับทุกข้อนะครับขอให้ทำตามอย่างเคร่งครัดนะครับกฎหมายว่าเรื่องการพิทักษ์สิทธิเด็กปกป้องสิทธิเด็กต่างๆเหล่านี้ทางพม.เราถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าหากว่ามีการละเมิดตามกฎหมายข้อใดก็แล้วแต่นะครับเราก็จะมีการดำเนินการทางวินัยกับเจ้าหน้าที่เหล่านั้นแต่ว่าในทางกลับกันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่เช่นกันมิฉะนั้นก็จะโดนหาว่าละเลยในการปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีพี่น้องประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งฟ้องว่าละเลยนะครับตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอีกก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่เช่นกันนะครับ